สวัสดีครับ ผมโปรแต๊งค์ สุประวีณ์ ผาธรรมนะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีครับ ในปีนี้ผมเล่นอยู่ในทัวร์ All Thailand Golf Tour กับ Thai พี จี เอ plan ว่าปีหน้าจะเข้าไป Q School Asian Tour ครับ จากที่ใช้อุปกรณ์ PRGR มาร่วม สิบ ปีนะครับ ผมก็ได้เห็นการพัฒนาของเทคโนโลยีมาตลอดในทุกๆ ปี จนมาถึงปีนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะมีโมเดลใหม่ออกมา ซึ่งเป็นโมเดล RS Just นะครับ RS Just จะออกมาใน สาม โมเดล จะมี RSD ตัวนี้ มี RSF แล้วก็ RS ปกติ RSD เนี่ยจะเหมาะกับนักกอล์ฟที่มีปัญหาการตีออกขวา ตัวนี้จะช่วยในการตี draw ง่ายขึ้น หัวจะออก shallow องศาหน้าไม้เนี่ยจะปิดกว่าปกตินิดนึงช่วยในการตี draw ได้ง่ายขึ้นครับ ต่อมาเป็นตัว RS ปกตินะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับท่านนักกอล์ฟที่อยากตีทั้ง fade ทั้ง draw ได้ หัวจะ shallow แต่น้อยกว่าตัว RSD นะครับ แต่ face angle เนี่ยองศาหน้าไม้เนี่ยจะ square กว่า ซึ่งตัวนี้จะเหมาะสำหรับท่านที่อยากแต่งช็อตได้ครับ สุดท้ายก็จะเป็น RSF นะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับท่านนักกอล์ฟที่มีปัญหาการตี hook ตัวนี้จะช่วยในการทำให้ตี hook ได้ยากขึ้น หัวเขาจะ deep กว่าปกติ การถ่วงน้ำหนักของเขาเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะช่วยให้ตี hook ยากครับ จะเป็นไม้กอล์ฟสำหรับท่านที่ตี hook แล้วอันเนี้ยจะช่วยได้ดีครับ ในส่วนของไฮบริดปีนี้นะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้วคือหน้าไม้จะเป็น ซี เอ็น ซี รีดบางนะครับ จะช่วยเพิ่มเรื่อง ball speed นะครับ ตัวน้ำหนักตัว ซี จี เนี่ยเขาจะเลื่อนมาค่อนข้างกลางค่อนหลังนะครับ เพื่อช่วยในการตีลูกลอยง่ายขึ้น ทรงของหัวเนี่ยโค้งมนมากกว่าปีที่แล้ว จากที่ผมได้ลองจดแล้วเนี่ยมันดูเป็นมิตรตีง่ายมากครับอันนี้สำหรับอุปกรณ์ของ PRGR ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะมีอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับท่านนักกอล์ฟทุกระดับฝีมือทุกวัยนะครับ ท่านนักกอล์ฟสนใจทดลองอุปกรณ์ได้ที่ช็อปธนิยะพลาซ่านะครับ หรือว่าสนามไดร์เบอร์ดี้ไฟว์นะครับ